เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เท่ากับปัจจุบันนะ 66 ลบ 42 นะครับ เท่ากับ 24 ปีโดยประมาณ เงินบำนาญชราภาพนะครับ คุณจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่1นะส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% นะครับ 50% ของ 12,620 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 6,310 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่2นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ปีลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 12,620 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,364 บาทนะครับ ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% นะครับ 35% ของ 12,620 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 4,417 บาท ตัวอย่างที่ 4 นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 12,620 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 5,471 บาทนะครับได้รับไปเลย ตัวอย่างที่5นะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,620 บาทนะครับ 20% ของ 12,620 บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ 2,524 บาทนะครับได้รับทุกๆเดือนตลอดชีวิต จากตารางนี้นะครับจะเห็นว่าจำนวนปีนะครับ จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมปีอื่นๆนะครับก็จะได้รับบำนาญตามนี้เดี๋ยว ไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับอย่างเช่นส่ง34ปีได้ 6,121 ปี21 บาทนะครับส่ง33ปีได้ 5,931 บาท ส่ง32ปีได้ 5,742 บาทส่ง31ปีได้ 5,553 บาท ส่ง30ปีได้ 5,364 บาทส่ง29ปีได้ 5,174 บาท ส่ง28ปีได้ 4,985 บาทส่ง27ปีได้ 4,796 บาทส่ง26ปีได้ 4,606 บาท ส่ง25ปีได้ 4,417 บาทส่ง24ปีได้ 4,228 บาท ส่ง23ปีได้ 4,038 บาทส่ง22ปีได้ 3,849 บาทส่ง21ปีได้ 3,660 บาทนะครับโดยประมาณนี้นะสามารถ ย้อนดูได้นะถ้าใครคำนวณไม่เป็นนะครับหรืออยากจะสอบถามนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะใครอยากจะให้คำนวณให้นะครับเพียงแค่คุณบอกนะครับจำนวนเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายของคุณมาแล้วก็จำนวน ปีที่ส่งเงินสมทบนะครับ แค่2ข้อนี้ก็สามารถที่จะคำนวณได้ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ